โอเค
เดี๋ยวเราจะกลับมาตรงนี้แหละครับ
เชิญ เออดีมากเนาะใครวางแผนดีมากเลยอ่ะ
คุณพี่ก็เดินเดินลงบันไดตรงนี้ไปดักถ่ายรูปตรงนี้ได้
อ่า ครับได้ครับ โอเค จะลงแล้วครับ พาลิงมาเล่นครับ
อีอี
<laughs> พาลิงมาเล่นครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
ลงไปยืนข้างล่างเลยครับยืนข้างล่างก่อนนะครับโทษนะครับเอามือเอามือเข้านี้เอามือเข้านี้สอดใต้นี้รอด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 เชือกนั่นแหละไม่ต้องเกรงครับ
ค่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเราถ้ามีอุปกรณ์เสริมไม่ถึงเราก็จะลงไปช่วยดึง
ก็มันจะไปถ่วงอยู่ตรงกลาง
ครับ ไปเลย
เดี๋ยวเขาจะบอกกันนะ
แต่เป็นไตอ่ะ
โอเค ย่อขาลงครับ ไม่ต้องเกรงแขนนะครับอย่างที่สองหนึ่งสองครับ
ค่ะ
ไปแล้วครับ ลิงน้อย <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย